โอ้น้ำใส มันมีน้ำแล้ว ต่อไปเดี๋ยว เที่ยวปัดกวาดพัฒนาดีๆ เอาเจ้า เทามาไว้จอดร่มจอดเงาละ หรือจอดไว้บ้าน ตากแดดแมบแมบ ยุ่งเลย แห้งกรอบเลยเนาะ เที่ยวบริเวณนี้ดีๆทำสวนเกษตร โอเค เอาละกลับละ โอ้ล้างอาวุธก่อน ล้างอาวุธก่อน โอ้ย อาวุธ โอ้มีดทองปลาลดนี่ ซื้อจากคนอีสานบ้านเฮานี่ มาขายให้ ว่าวเปลินเปลินเหมือนเฮาเลยเอาเลยว่า ตาไดนี่ว่า250โอ้ เอา150ก็พ่อไปว่า โอ้บ่ได้บ่ได้ว่าท่าน ลูกพี่ขอ200ซะว่าท่าน ยางมัดมือเหมือนเว้นบ่มีไผมาทักมาทวงเจ้ามาทักมาทวงนี่โอ้ยขอ200ซะว่าท่าน จาก250เลยให้เพิ่น200ครับ มันฟันเหล็กโซ่นี่เหล็กแป๊บเพิ่นน่ะชุบชุบ มาโดนตะปูอยู่บ้านเฮาบิน <laughs> ที่เหล็กแป๊บเพิ่นฟันเขาจุบจุบโอ้ยเพิ่นมีเทคนิคนะ โอเคกลับละ กลับแล้วกลับแล้วเฮล เข้าที่เข้าทางละ ที่เข้าทางละ โอเค แค่นี้ก่อน เข้าที่เข้าทาง สว่างสวายละได้กล้วยละ ได้กล้วยไปอุกไปบ่มแล้วชาเอ้ย ป้าอาวจะอุกบ่มให้กิน ลุงคุณป้าก็ได้ สุกแล้วจะ ถวายเป็นทานให้ เป็นทานบารมีให้เนาะ จะบดีมัน นอนของมันสบายนะลูกเนาะ นอนสบายเลยเนาะนอนเถอะ นอนเถอะอิ่มแล้วก็นอน เนาะ อิ่มแล้วก็นอนนะลูกเนาะโอ้ เห็นไหมเขา happy ending นะครับ เดี๋ยวข้าเอาอาวุธข้าใส่ฝักดีๆก่อน ใส่ฝัก ให้เรียบร้อยก่อน โอ้ฝักนี่มีรหัสด้วยนะดูดีๆได้ เอาบัดดีเนาะ ฝักนี่มีรหัสด้วยเนาะ ดูให้จงดีนะครับ ดูดีๆมีโชคเด้อนี่ขอบอก ฝักมีดนี่มีในตำนานนะนี่ ได้สมัยน้ำท่วมไหลบ่าน้ำนองแถวนี้เต็มไหลเลี้ยเลี้ย เก็บได้เลยขอเปิ้นไว้เป็นฝักมีดเรา เนี่ยตามนี้เลยของคู่กัน โอ้มันเกิดมาคู่กันแท้ๆของเปิ้นเกิดมาคู่กัน โอเคกลับละสวัสดีเด้อ ถ้ากลับแล้วนะเองนอนเป็นคู่ชามันเด้อ โอ้ สัตว์เลี้ยงเจ้าชาหน่อย ใครไปทำร้ายมันเนี่ย ทำร้ายสัตว์เลี้ยงไม่ได้ มันไปตามถึงบ้านเลยนะ มันบอกให้ สมัยมันอยู่เป็นผู้เป็นคน มันก็นั่งเล่นตัวเจ้าบัดดี้นี่นะ กับไอ้ทองตัวหนึ่ง เนาะลูกเนาะ เออ